สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ทางช่อง ที เอ็ม ฟีด ฟาร์ม นะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมดอกมากาเร็ตนะครับ สายพันธุ์ญี่ปุ่นสีม่วงนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมแปลงนี้นะครับก็ออกดอกเนี่ยมาได้ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าดอกเนี่ยก็ยังคมชัดอยู่นะครับสีสวยมากๆนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแบบใกล้ๆนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นมาร์กาเร็ตเหมือนกันแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ไทยนะครับคุณผู้ชมสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ สวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม ดอกเขาเนี่ยจะมีความใหญ่นะครับ แล้วก็หนานะครับคุณผู้ชม ตามที่เห็นเลยนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูสีชมพูนิดนึงนะครับ ชมพูออกขาวๆนะครับคุณผู้ชม นี่จะเป็นสีชมพูนะครับ สังเกตดีๆเนี่ยตรงขอบๆเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับ เหมือนกับจะไล่สีนะครับคุณผู้ชมสวยงามนะครับ ตอนนี้ทางสวนของเรามีกล้าจำหน่าย